One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว No Limit ทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาไปชมไฮไลท์ประจำวันนะครับ ในรายการแข่งขันของ MINIZA พาซิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ว่าใครจะได้แชมป์ประจำวันนี้ไปนะครับ พร้อมแล้วเราไปดูเลยครับป้ายเราก็มาเริ่มกันในคู่ที่ 1 เลยนะครับ ระหว่างบางอัน CL69 ปะทะนาดิน SMD หรือนาดินเสียไม่ได้นะครับ ขวัญใจมหาชนของเรานั่นเองมาในรถคันสีน้ำเงินครับ ในรอบที่ 1 ครับ มาถึงทั้งคู่ก็ burn เลยนะครับผมไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใน run แรกนี้ จะเป็นบางอัน CL69 หรือว่าจะเป็นนาดินเสียไม่ได้นะครับ รอไฟเขียวครับ ไฟเขียวติดครับทั้งคู่ก็ชนออกมาครับรถสูสีดูดี สูสีดูดีนาดินฉีกไปนาดินฉีกไปเป็นนาดินนะครับ ที่เข้าไปก่อนใน run แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่ 2 ต่อเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ บางอันจะยื้อชีวิตตัวเองได้ให้ไปถึงดีกา หรือว่านาดินจะปิดกล่องในรอบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ มาแล้วครับ run ที่ 2 ครับ รอสักครู่นะครับผมรอรถเข้าไฟนะครับ มาถึงทั้งคู่ต้อง burn ก่อนนะครับ ให้อุณหภูมิยางได้ที่นะครับ แล้วก็รอไฟเขียวติดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในรอบนี้ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าหมู่หรือจ่าไฟเหลืองติดทั้งคู่แล้วครับ เอาแล้วครับก่อรอบไปที่หมื่นรอบทั้งคู่ครับ รอไฟเขียวติดครับ ไฟเขียวติดครับนาดินออกดีกว่าครับนาดินออกดีกว่าเห็นได้ชัดครับ ฉีกไปครับ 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 เป็นที่แน่นอนแล้วครับนาดินเข้าไปก่อนนะครับ ในรอบแรกนะครับ บางอันตกรอบไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ครั้งหน้ามาใหม่นะครับ ผมบางอันมาดูรอบสองครับ ระหว่างนาดินเสียไม่ได้ปะทะเจ๋ง PK นะครับ แต่มีการยืมตัวไปขับให้โฟลิงนะครับ เลยต่อท้ายว่าโฟลิงนะครับ มาแล้วนะครับ เจ๋งมาในรถสีแดงครับนาดินมาในรถสีเงินครับโอ้โหสวยทีเดียวนะครับรถทั้งคู่นะครับ เอาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงครับ เข้าไฟแล้วครับ เข้าไฟทั้งคู่แล้วครับก่อรอบไปที่หมื่นรอบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ไฟเขียวติดครับ ใครออกฟาวครับ เดี๋ยวขอดูครับ เจ๋งพีเคออกฟาวหรือเปล่าครับ โอ้โห เป็นนาดินนะครับที่ออกฟาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน รันที่2ครับว่าน้าจะหยุดไว้แค่นี้โดยที่เจ๋งพีเค หยุดน้าไว้แค่นี้หรือว่าน้าจะฝืนความตายครับกลับมาขออีกรันหนึ่งเพื่อไปต่อดีกานะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ รันแรกนะดินฟาวไปนะครับน่าเสียดายนะครับเดี๋ยวเรามาดู รันที่2เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาแล้วครับ <coughs> ไฟเขียวติดทั้งคู่แล้วครับ ไฟเหลืองติดทั้งคู่แล้วครับขอโทษด้วยนะครับ ไฟเขียวติดครับกระโจนออกทั้งคู่ครับนาดินดีกว่าครับนาดินดีกว่าอย่างนี้นะครับนาดินฉีกไปนาดินฉีกไป เป็นนาดินนะครับผมที่ชนะไปในรันที่2ครับมาดูรันสุดท้ายครับรันตีกาครับรันตัดสินครับใครชนะเข้าไปชิงนะครับผม ใครแพ้ตกรอบนะครับพับเสื่อกลับบ้านอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ในรันนี้ เอาแล้วครับความมันความเร้าใจเกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวนะครับ ในรายการ MINIZA พาซิ่งนะครับมาแล้วครับ เข้าไฟครับไฟเหลืองติดทั้งคู่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผม ต่อไฟเขียวติดครับไฟเขียวติดครับทั้งคู่กระโจนออกมาครับนาดินดีกว่าครับนาดินดีกว่าครับนาดินฉีกไปนาดินฉีกไปเป็นนาดินครับที่เข้าชิงแน่นอนแล้วครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับพลิกโกงความตายกลับมาได้ครับมาเจอรอบชิงมาเจอโฟลิงอีกแล้วครับ เวฟโฟลิงครับของแข็งทั้งนั้นครับนะ โอ้โหก็จะเข้ามารับถ้วยได้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าน้าจะไปถึงฝันไหมครับ3รันเท่านั้นหรือว่าจะปิดกล่องใน2รันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูครับในรันแรกครับ มาแล้วนะครับผม ทั้งคู่เข้าไฟครับ เอาแล้วครับน้ากอรอบไปที่10,000 รอบครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไฟเขียวติดครับกระโจนออกครับน้าฉีกไปน้าฉีกไปน้าฉีกอีกแล้วครับรถน้าเดินดีจัดรถน้าเดินดีจัดเป็นน้าครับที่เข้าไปในรันแรกครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูในรันที่2เลยครับว่าเวฟโฟลิงจะตี ขึ้นกลับมา 1-1 หรือว่าจะจบใน 2-0 เลยครับเดี๋ยวเรามาดูนาดินนะครับ ขวัญใจมหาชนของเรานะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ ยอมเลยนะครับนาดิน มอไซค์ก็แรงครับรถในเกมก็แรงครับธรรมดาที่ไหน เสียไม่ได้อยู่แล้วครับชื่อนี้เดี๋ยวเรามาดูครับผม เอาแล้วครับเข้าไฟแล้วครับทั้งคู่เข้าไฟแล้วครับ เข้าไฟแล้ว วีบเข้าไฟแล้วครับ ไม่รอช้าครับ มา ดูครับนาดินออกฟาวครับโอ้โหน่าเสียดายครับนันนี้นาดินออกฟาวครับเดี๋ยวเรามาดูครับรันดีการันตัดสินครับรันสุดท้ายครับว่าจะเป็นยังไงครับ รันนี้นาดินพลาดท่าไปครับออกฟาวครับเดี๋ยวเรามาดูครับเสียไม่ได้อยู่แล้วครับชื่อนี้เอาแล้วครับรถบินขึ้นไปบนฟ้าก่อนครับนาดิน เรียกพลังจากแสงอาทิตย์ <laughs> มาถึงทั้งคู่ก็เพลินเลยครับไม่รอช้าครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอาแล้วนะครับผมความมันความเร้าใจเกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวทุกวันนะครับ MINIZA พาซิ่งนั่นเอง ไฟเขียวเหลืองติดทั้งคู่ครับรอไฟเขียวติดครับ ของรอบไปที่หมื่นรอบครับ ไฟเขียวติดครับกระโจนออกครับนาดินไม่ฟาวครับนาดินดีกว่าสูสีดูดีสูสีดูดีนาดินนำมาอยู่หัวนึงโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูครับเป็นยังไงครับ เป็นนาดินครับที่ได้รับแชมป์ในวันนี้ไปโอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์ประจำวันเราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าแชมป์ของเราคือใครแชมป์ของเราก็คือขวัญใจมหาชนหรือนาดิน SMD นั่นเองนะครับนาดินเสียไม่ได้นะครับครั้งหน้าแชมป์ของเราจะเป็นใครนะครับฝากน้องกดติดตามไปเลยนะครับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ